ก็ให้ร่ำให้รวยเด้อ
นางเด้ อ ให้เจ้าบุญมั่นขวัญยืนเลยนางเด้อแต่นี่ต่อไปเรียงไม่มีแต่ความสุขความนี่สุขกายสบายใจนางเอ้ยแต่นี่ต่อไปเด้อ
หาเงินหาคำก็ให้ได้ ความเจริญ ให้หักให้แพงกันผัวเดียวเมียเดียว
พรเออ
ผัวเดียวเมีย
เออ
พร
เดียวเด้อ
ผัวเดียวเมียเดียวบ่แม่นสิไปรักเออ
สองผัวมาได้วะ
เบอร์น้อยมันอยู่นี่ก็มี
สบายดี เอฟ ซี ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองแมตตี้สะพายบ้านสวนเด้อจ้า
เออใช่มันตุ้ยกับ
มื้อนี้เฮาก็สิได้ออกเดินทางกลับบ้านเนาะทุกคนเนาะไปส่งมาพ่อแม่แม่เฒ่าอยู่บ้านเนาะเพราะว่า
เอาเส้นเดียวก็เอา โอ้บด
อ่าฮอดมื้อมันแท้ๆนะยันบ่มีไผอยู่แล้วก็แม่น่ะเพิ่นสิไปเที่ยววังเวียงเนาะทุกคนเนาะ
บอกเอามาใส่รถสินะรถคนงานไป
เฮาก็เลยสิได้ไปมื้อนี้เป็นวันที่เก้าเนาะที่เก้าก็ตอนแรงนั่นแหละซ้ำวันที่สิบเนาะ <laughs> มาค่ะคุณแม่ คุณแม่ก็ออกงานรัวๆเลยคุณแม่มื้อนี้ มื้ออื่นอีกนี
สบายดี
่ <laughs> มื้ออื่นก็ออกงานอีกเนาะเฮาไปกะ
แม่นโอ้ยไปเรื่อยๆเลย
มื้ออื่นนี้เพิ่นว่าสิไปเซโนแน่แต่ว่ามีซองมาแล้ว
แม่นสองงานอยู่ดงเห็นนี่สองงานเซโนอีก
เอาให้ให้เด้
โอ้ยจะสิไปทางใดดี
อ่าแบ่งค่ะ
แม่น
แยกล้าง <laughs> เนาะอามิ <laughs> เฮาก็สิได้พากันเดินทางเมื่อเซโนเนาะทุกคนเนาะ
ว่าสงกรานต์บ่ให้ใส่สีแดงเด้อ
เอ้ยงงายเอออ่ะทุกคนเจอกันอยู่บ้านเนาะเพราะว่าเฮากะสิ ได้เดินทางเฮาก็สิค่อยเมื่อค่อยมาแหละรถอะไรนะยังเป่งเฮาสิได้เอารถเก๋งเมื่อเนาะ ที่แรกนะว่าสิซื้ออันพวกเสื้อพ่วงเสื้ออันแบบเสื้อมากระแล่งหั่นนะเนาะอยากเอาให้ผู้เฒ่าแต่ว่า อยากลงไปเลือกอยู่เดี๋ยวนี้แต่ฟ้าวแน่หั่นนะสิจักบ่ฮู้ว่าสิให้เป็นแบบใดเดียวถ้าเบิ่งก่อนเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนตอนนี้เฮาก็ได้เดินทางมาฮอดเซโนแล้วเด้อรถติดขนาดเซโน รถติดเนาะเพราะว่าช่วงนี้เทศกาลงานปีใหม่เนาะเดี๋ยวผู้คนมาแต่ไทยก็คือสิหลายงอยท้ายงอยอย่างอยู่ <laughs> เครื่องก็เต็มป้านี่พี่น้องมาแต่ไทยได้นี่
โอ้ยอยู่ในฮอนพุ
โอ้ โหหลังเฮามืด
วันมาแต่เขมรบ่
มาแต่ไทยเนาะ <laughs> เพราะว่าส่วนหลายก็คนลาวเฮาไปทำงานอยู่ไทยก็หลายอ่าพักอัน ปีนี้บ่แม่นเขาให้ข้ามฟรีบ่ได้ยินข่าวเพราะว่าอัน
โอ้โห
เพิ่นให้ข้ามฟรีได้ยินว่าประมาณนี้แหละแต่บ่ฮู้ว่าแม่นแท้หรือบ่เนาะ คนไทยเอ้ยคนลาวกลับมาอัน เอ้ยแนวใดวะ คนลาวที่ไปทำงานอยู่ไทยนะกลับมาบ้านนะเพิ่นบ่ได้เสียค่าหรือค่าภาษีบ่ค่าอิหยัง <laughs> เห็นนี่นะคนคนบ่เคยไปนะเพราะเพิ่นบ่ได้เสียเพราะว่าแต่ละปีนะเสีย แต่ปีนี้เพิ่นบ่ได้เสียเนาะทุกคนเนาะ
ปีนี้บ่ได้เสียปีนี้หาย
<laughs> ปีนี้หายอ่ะทุกคนเฮากำลังเดินทางเข้าบ้านเนาะรถก็ติดเฮาก็ค่อยขับเพราะว่าฝนก็ตกเนาะการเดินทางเฮาก็ลำบากหน่อยนึงใครแน่แต่เป็นทางอย่างเนาะถ้าว่าเป็นทางแดงทางขี้ตมนี่โอ้ ลำบากนักหนาแหละ อ่ะทุกคนขออนุญาตเดินทางก่อนเด้อฮอดบ้านเฮาจังสิถ่ายต่อเฮาสิ ส่งมานพวกผู้เฒ่าอยู่บ้านเนาะเพราะว่าฮอดมื้อแท้ๆหายานเฮาบ่ได้มา พ่อแม่เฮาก็สิบ่ได้อยู่เนาะแม่เพิ่นก็สิได้ไปลิ้นวังเวียงปีนี้เพิ่นขอไปลิ้นเพิ่นว่าได้ <laughs> เฒ่าเลยเด้ โอเคนะทุกคนเจอกันอยู่บ้านเด้อ ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ฮอดบ้านแล้วเด้อเดินทางมาฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้ว
<laughs>
เอาไปใส่ส่งเครื่องหาเอาลงละ
เครื่องหยัง
สิบ
พระชิหูตัวใด
มันอยู่นี่นี่
เจ้าแล้วเอาลงอีกเจ้า
มันอยู่บนได้ล่ะ
โอ้พระชิหู
อ้าวมาพากันหากัน
โอ้ซื้อเลย
โอ้ไอ้แม่
ตีมันอีกแล้ว
น่ะเฮ้ยที่ให้เลย
มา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 
นะ
ที่ส่งมานี่อ้าอย่างค่ะ
อื ม
อาที่พากันไปถ่ายคลิปต่อ
เฮ้ย
เป็นไง
อยู่ทำไมน่ะคือกันเลยเว้ยตอนป่อนคือกันเลย
ตักปัดมาเลยเตียตักปักอ่ะเอ
โอ้ยบอยคือแล้วหัวบอยงอน้
ยฮะ
น่ะเบิ่งจื้อได้นี่จื้อพ่อกู
ยืนอะไร
หน้าก็หน้าพ่อกู
ไปบอกมาไม่จะดำ
อันน่ะ
ไปเอาไป
ไต่ติงติงไต่ติงติง
แทงฟ้า จะดำมาไม่ส่งมานี่
สำเก็บปูเขากระดง
จะดำไหมที่ส่งมา
บ่ได้ยินเหรอ
แต่ละคนป้าโยกของบ่พร้อมเนี่ยเฮากับฟ้าวแบบฟ้าวมาเฮามามื้อนี้ส่งงานเนาะส่งคลิป
บ่อยากงามคือแม่ปานใดเนาะ
กำไรเด้ ฮะ
บ่อยากงามคือแม่
อันใด
หักหักงามคือพอแม่นบ่เย้
กำลังสิให้อันแม่ไปหับเอาแม่เฒ่าเนาะพ่อแม่เฒ่าเพิ่นเข้าไปอันเพื่อนพี่น้องอยู่ใน
ผู้เพิ่นเข้าในผู้
<laughs> เตรียมสิมีงานได้นะกับผู้แขน
วันที่สิบสาม
ฟาด
ฮะ
ฟาดไปรอหาเราบ่เห็นเราซ้ำซั่นวะ
บ่หันเด้
มีอยู่หันแหละไปแป๊บเดียวนะ
เฮือนต้น
เออ
แต่เปิดเพลงตะกี้เห็นปะ
เออเฮือนหลัง
เออเพื่อนไอไอเวนนั่นแหละ
คอยไปเฮือนหลังงามๆนี่
อืม
ทุกคนเบิ่งในบางบวงเฮาตอนกลางเว้นนะ
นั่นเนี่ย
โอ้
เอา
เออ
ส่งเพื่อนเราไปหมดแล้ว
เล่นได้ตังค์มาเนี่ย
อยู่ใส่ก็ได้ มีผู้อยู่ห้านก็ข้าวเดียวไปส่งมาพ่อตัวก็ได้ก่อนไปหดไปส่งเดี๋ยวนี้ก็ได้โดดน่ะ
โอ้ยโอ้ยให้มันเป็นระเบียบกว่าแต่ละคนกัน
แล้วก็ไทยติ
ระเบียบแล้วบ่นี่
ระเบียบเราบ่นี่ยังพากันยังคือกระปูใต้ออกแต่กระดงนี่แหละบ้านเฮาอ่ะ
เว้าหยัง
นางอามี่เอ้ยหาที่โลกซักที่โลก
เฮ้ย
อยู่ลำพัง
ยุ่มแล้วลูก
น้ำไม่ได้เล็บยาวปานนั้น โอ้ยปานใดที่ได้อุ้มหลาน
หลาไอเตะยังบ่มีคนเมียเธอจะอุ้มหลานเลยอุ้มยามีไปก่อน
ป้า
เอาลูกหลาน
มาไปเตียงเข้ากันมา
ให้มันเมื่อยเล็บ เที่ยงอันนี้ฮะ
เตียง
อ่ะถ่ายฮะชิอุ้ม บอกว่ายิ้มเป็นหลอกลวงละช่วยนี่ฮะ
นะ
เป็นบอกว่า
ยังคือยิ้มเป็นหรอกลูก
เออยิ้มหมดแล้วลูกยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ถ่ายแม่ถ่ายส่งคนไปลูกนี่
ยิ้มหน่อยมันถือว่าเป็นตะแพงเลยตัวตากับ
เด้ถ่ายเอาอยู่ในคลิป
เสียประกอบบ่
ตาชวดได้ตัวอี
นะกูจะอยู่กับหลานกูนี่มะ
แม่ค้าขายเครื่องเนาะโอ้ยเขาลุกเขาลนกันแทงนี่มาวันนี้
อันนี้อันนี้จะตามแม่เนาะชูนี่ฮะ
แต่ก็บ่เป็นอย่างเนาะ เพราะว่าเขาเพื่อจะมีโอกาสได้มาก็บ่ง่าย
บอกว่า มึงไม่ชูให้เด็กเต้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 
เตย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 
เต้เต้
ก็เห็นเรียก
เต้เต้ชื่อง่ายเนาะยิ้ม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 นะยิ้ม
หัวได้หมดกันเลย เยี่ยเยี่ย ตะดิ้งหนึ่งก็
มาเซ็นกอกเดี๋ยวบัดนี้
<laughs>
ยักไม่จะกอกนี่
ตะนิ่งหน่อยนะนิ่งหน่อยนิ่งหน่อยนะเด้อชายหรือชิหัวนะ
ไม่ มันแม่มันจื้อแม่มัน
เยอะเลยเลย
มาละ
ได้ช่วย
เออจื้อเลย
มันอุกได้นะมัน
เรา
นิ่งเนย
อุก
ดังหูเราดังบ่ได้
เนยนิ่งเนยเนยมาพักกันมานั่งเรียนกันแล้วชุบเราก่อนค่ะ
เอามาอีกเอามาอีกเอามา
ใช่เฮ้ยใช่เฮ้ย
ใช่เรียบร้อยแล้วเอามาเอามีไปนั่งเรียน
มีให้ เอาผู้ใดเอ้ยกบ เอ้ยกบเอ้ยกลางเอ้ยหลามานั่งเรียนกัน
นั่งเรียงกันเลย
นี่ช่ำจะคือจับปูใส่กระด้งนี่แหละเนาะ
คนบ่ทันได้ จูสิไปเสียลูกเดือนนี้ฮะ
ไปถ่ายคลิปบุญบังไฟต่อ
ไปบุญบังไฟเสีย
เอานั่งนะพี่
มันตูม
สิไปบรรตูม
มายายนวลกับข้างนี้อ่ะให้ได้ที่ชุดกัน
เหตุใดจะไปบุญบรรตูมหวยบ่อยมาไปบุญบรรตูมฮะ
ลูกก็นั่งให้มันชุดแล้วเนาะก็นั่งไปเลยโอ้ย
บอแล้ว
ไปโพเลยยับไปพู
มีฮะแล้ว
ไม่เท่าเป็นเอ้ยกากเออไม่เท่าเป็นเอ้ยกก
เออยับไปพูดเลย
เรียน อย่าคือแบบจับนักเรียนมาตั้ง
ทั้งเหนือ
เอ้าผมก็จะหู้พอได้เป็นก๊กพอได้เป็นกลาง
นั่งเรียนแถวเด้อ
โอ้ชินกล้วยไทยกล้วยเพียงนี้
โอ้บอต้องไข่
ล่าสุดนี้ล่า
ล่าสุด
หักเท่ากว่ามือ
ยายด่วนกับนุ่งเสื้อพ่วงมาเจ้ากะ
นี่เด้บ่ได้
โอ้เรายังแต่เสื้อยืดโอ้เราวัยรุ่นเลย
เอาโอ้ย มาแล้ว
<laughs>
เสื้อเขาเอาให้ชาวนวลนั่งนี่เออเข้าก้องเข้าแก้งเสียงงามอ่ะ
นี่
อ่ะมาสิมานั่งที่ ข้าวเดียวนึงนั่งแป๊ะประดับบึ้งเด้อ
บ้า
โอ
ยี่
้
นะ
เอ้ยก๊กไปแล้วงามกว่าหมู่
เลี้ยงตามกันแล้วบ่เนี่ย
มัดตัวใดละบัด
เลี้ยงแล้วบ่เนี่ย ผู้นี้ผู้ทิศผู้นี้บ่
เออ
โอ้นั่นนั่นบ่เขาคิดว่าผู้นี้นะทิศผู้นี้เลย
เออ บ่เลยเอื้อยเอ้ยเอื้อยเอื้อย
ปา
ค่อยน้อง
กกเอื้อยกลาง
อืม
ค่อยเท่าวะ
เอื้อยที่สองเอื้อยที่
อุ้ยตายแล้วเนอะ
บ่
สาม
เอาไปเรียนกันด้วยแต่ละหน้าไกลๆซูม
เจ้าสูงเด้
เออ
ไกลๆลูก
เจ้าสูงคือว่าซ้ำกัน
ชูชื่อ ชูชื่ออ่ะไว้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 
ไป ไปไกลๆด้วยล่ะ
เด้ไกลเลยดิเด้เด้
เออ
ผู้โกกเด
อ่านั่นน้อง้ล่า
อผู้ที่สองผู้ที่สามผู้ที่สี่มีสี่คนนี่สิบ่
สามสี่ เดี๋ยวบ่ทวนห้าบ่ทวนห้า
ห้าเบาทวนฮะดิ
เอ่อผู้ชายผู้หนึ่งบ่
เออ
อ่ะ
กระยาดอกคุณ
เออ
อ่ะแล้วชุมเจ้าอันเลือกเอาเองเด้อนี่เด้อ
บุเข้า คุณบุเข้ากล้องดอกนะ
เอาแล้วสิบ่ญาติกันบ่
อ๋อ
โอ้ย ยกไว้เอา
อยู่ได้คือก็เปลี่ยนกันแล้ว
เออตัวไหนคือก็เปลี่ยนกัน
เออสลับกันเนาะ
สีแดงตัวเอง
ขนาดแนมไว้ก่อนแล้วได้สีแดงนะท่านได้อ้าว
เอามันน้อย คนเจ้า
เอาสิเป๊ะเป๊ะไปเป็นนี่ซะอะไรจังเลือกอ่ะย้อนน้ำกัน
จับ
เออ เอายาทำปริมามืออนามันค่ะพออีแม่เราก็สิไปเด้
เออ โอ้ดอกไม้ก็ปิ้นมาพี่
เออ
เอามือออกเบื้องหนึ่งเด้อ
เอาเฮ็ดอะไรนี่เขาจังเอาไปได้ตักเอา
เอาดิ
อันนี้ได้เอาบ่
เออหดโลด
เออเอาเอามาขอบุญขอคุณได้ปีใหม่ปีเมือนเลย
เอา
เออให้อยู่ดีมีแฮง
สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเออ
ให้คำให้คูณ
พากันอยู่ดีมีแฮงได
เจ้า
้บัดนี้
เฮ็ดให้ใส่นาก็ให้ได้เข้าหลายๆ
เด้ อ
เอาโยนหน้าหลายก็ได้หลายเลย
ให้เปิดเฮ็ดนาได้ต่อไป
ทำให้เด้อลูกหลานก็ได้พึ่งได้อิง
เออ
เฮามา
ได้
เออ
แบบด่วนนะทุกคนอย่าติ
พึ่งพาอาศัย
หาเงินหาคำก็ดี
อย่านั้นเด้อเฮาให้ไปนี่
หาคำหาเงินหาคำก็ให้ได้
อ้าวลูกลูกลูก
คันบ่เว้าอีนะศิลาแล้วแล้ว
อย่างอีนาชิลา
อ่ะมาไล่บอกเลย
มาสิชิดให้นี่
เออ
ลูกเต็มบ้านเลย
เออนี่
เออ
หลานเต็ม
ดีมีแฮงเลี้ยงลูกก็ให้ได้กินเหือกินแฮง
เมืองเด้อ
ส่งผ้าเลยนี่ผ้าใหญ่เลยนี่
เออ เอออ่ะ
เออ
ให้เจ้าอยู่ดีมีแรง
สาธุ
เอออ้าว
นางเอ้ยให้บุญคำ
อืม
หลานเด้อ
คุณจะเด้อลูกเด้อหลานเอ้ยจะมีต่อไปความเจ็บให้จะได้ความ
ได้ได้ลูกชายก็ให้คำให้
หาเงินหา
ไข่ให้
คูณได้ลูกหญิงก็
คำได้
นางเด้
ให้ร่ำให้รวยเด้
อ
เอ
ให้เจ้า
อ
อสาธุ
บุญมั่นขวัญยืนเลยนางเด้อแต่นี่ต่อไปเลี้ยงลูก
หาเงินหาคำก็ให้ได้
มีแต่ความสุขความเจริญแน่
นี่สุขกายสบายใจนางเอ้ยแต่นี่ต่อไปเด้
ให้หักให้แพงกันผัวเดียวเมียเดียว
พรเออ
อเป็นผัวเดียวเมีย
เออ
พร
เดียวเด้อ
ผัวเดียวเมียเดียวบ่แม่นสิไปรักเออ
สองผัวมาได้วะ
รักลูกรักเมียแล้วบ่ได้ เออ
บาป
เออบาปกรรม
ไอ้ชาแม่นะเอาออกในผมฮะ
ไปตัวไปนั่นไปนี่
ใช้มือเอาก็ได้เฮา
ใส่มือเอาใส่มือเอานะฮะ
ได้ลูกหลาน
เบมือมาเป็นยังไงของเงินเนี่ย
ของเงินแน่ดิ
มายับมา
หยอกหยอก
ไอ้ผู้นี้ ไอ้สุขกาย
อืม
เอา
โดย
สบายใจเด้อลูกเด้อให้เจ้ามันขวัญยืนเด้อแต่นี่ต่อ
ใบเสเลยนางนะนะเอามานะไหม
อืม
ไปในความเจ็บให้ได้ความไข้ก็ให้มี
ปีใหม่
เออสุขกายสบายใจเด้อลูกเด้อ
แนวบ่ดับบ่ดีไปน้ำปีเก่าผู้มีแต่แนวดีๆมา
ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่แนวดีเด้อเด้อ
เงินคำกำแก้วลั่งไหลมาเลี้ยงลูกก็ให้
สุขกายสุขใจเด้อครอบครัวปัก
ได้เพิ่งได้ค่าอาศัยแหละ
น่อืม
อยู่เย็น
ใหญ่ไว้ๆลูกก็ดีบ่ให้ยากบ่ให้ซา
เด้อให้อยู่ดีมีแฮง
อืม
ปีใหม่ปี
อ่ะเลือกเอาดูบัดนี้เบิ่งดูอยากอยากรู้ว่าไผมักแบบใดนี่
คูณอยู่ดีมีแฮง
โยเฮ้ย
เยอะเฮ้ย
โชคดีปีใหม่ได้
หาเงินหาคำก็ให้ ได้
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
บ่ให้ยากบ่ให้ซา
นุ่งเลยกว่าชบกันเลยนะ
ได้ยัง
ของบุนุ่งตัวนี้ถ่ายหูปฮะ
ยังไม่ด้วนเด้
เออกันนุ่งเลยแหละมาสิถ่ายรูปนำนี่ไหม
ว้าวละเด้
ว่าวกระจายจงบริสิทธิ์
<laughs> อยากให้เจ้าชิดนี่ติ
ก็เลยบอก
เออ
เรื่องความว่า
ใหญ่เบิดนะดับ
ให้กวาดหนีให้กวาดหนี
พอดีพอดีเว้ย
เออเอาให้กวาดหนีภาษีเอาเข้าหัว
เอากวาดนี้เลยเด้
เอออ่ะ อ่ะ
สุขกายสบายใจ
ดีมีแห้งเด้
อ่า
อยู่ดีมีแฮง
อลูกหลานเด้อเออให้คำให้คูณ
ชื่อเลขร้อยโตเด้อ
ปลาตัวลอยโต
หาเงินหาคำก็ให้ได้ให้
หกโตหกโต
สองตัวก็สิบ่รอดแล้ว
มี เออ
เอาอย่างเฮาดิ
เออ
อืมนะเพิ่มมัน
มาเฮาที่สิคืน
เออ
อ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อผู้เฒ่าผู้แก่อยู่กับลูกกับหลานไปโดนๆ
คือลิ
จะได้เจ้าก็สิได้อุ้มหลานแล้ว
เออฮะ คือได้
โอ้ได้
เจ้าก็
เออ
ไว้เถอะปีใหม่นี่
อืม
อืมเออ
เอออันนี้ก็เจ้านายก็ได้ลูกเคยแล้วอันนี้ก็
ให้เราได้เมียซะก่อนกว่า
สาธุ
จะให้ได้ผู้เดียวนีุ่
สาธ ลูกเอ้ยเจ้าบุญมัน
โอ้อยู่ดี
มึงเอง
ขวัญ
มีแฮงเด้อ
สินุ่งเบิ่งเสื้อ
หาล้มซะเด้อ
นะนุ่งเบิ่งเสื้อเลย
มันขวัญยืนเด้
หาล้มซะเด้อ
อ่า
อสาธุ
จบให้ดีไม่ทิ่มผู้เฒ่าไม่เฒ่าคนเฒ่ามีให้เบิ่งให้แยงจนเฒ่าจนโอ้จนบ่ได้
อืม สิทิมไปใช้
มา
จนไปบ่ได้บ่เป็นบ่ได้
แม่เอาแม่ม่วงมันนะ
เอ้ยแล้วก่อนผู้มาแล้วผู้เอ้ยอยากกินนมมั่มบ่จักอยากมามั่มเลยเด้อมัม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 อู้
เบะเบื่อยเบะเบื่อย
เอ อก็คืออะไรนี่คืออะไร
อ่า
คือปลาเท่าอะไรอันนี้นะว่า
เบะเบื่อยเบะเบื่อย
คือเท่าอะไรอู้
เบะเบื่อยเบะเบื่อยเบะเบื่อย
อ่ะ อ่ะถ่ายถ่ายหน่อยสิไปเบิ่งนมให้ลูกอ่ะเบิ่งดูเบิ่งดูบัดนี้
ใครจะเอาตัวไหนนี่
เอา
เอ้ย เบะยังลูก <laughs> เบะอีชังนี่
โยชี ที่
โอ้ยงามงามงามทุกโต
มาโตโตนะ นี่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 
ตัวนี้โทรผู้ใหญ่บ่เบิ่งฮะ
นี่นี่
ชุบโตมันน้อยกว่าอันแล้ว
อดหาแม่
โทรน้อยตัวนะฮะ
อดหาแม่
มันสิน้อยพี่ซัง
พอดี
แม่ไปชงนมให้อยู่เด้อ
เอ้ยเอ้ย
คนน่ะผู้นั้นได้ซะ
เบิ่งหาลุงเวน
แน่ โอ้มาตำหลัง
ลุงเวน
มาตำหลังสมตำหลัง
แล้วคันจะด่วนมาเอาค่ะ
เด้อใหญ่เพียงลุงไปเอาได้ป้าได้นางเด้อเจ้าใหญ่
จะด่วนเกาสิ้นไอ้ใครจะดำ
ใส่ละเสือบอกทวน
ไว้เออ
หืม
เอาเสือให้เราได้ไหม
ฮันแล้วยังฟ้ามาแบบด่วนอะไรยังไงอยู่
เอาเสือมากระแรงอะไรให้เรา
ไม่แก่นะ
แล้วจะเอาเสื้อมาให้เพื่อน
ไม่แก่อันนะฮะไพ่มาแค่นะอยู่มาในลานกูนี่
อืม โอ้กู
มัดอีกแล้ว
บ่ได้มัด
เอามัดเลย
มัดเลยได้ตะกี้
เออ
เขาจะให้ก็เอาเงินให้
นี่ฮะ
มีหิวนมระวัง
ลองนะแม่
การเนาะลองนะแม่วันนี้น้องจะไทยหูวันนี้ยิ้มเป็นแว่น
เรือ
เอาตัวนี้บุ้ยคือกี่ขานไปใช่ไหม
เฮ้
นุ่งตัวนี้แล้วนี่นี่
ตัวนั้นแหละโอ๊ย
หลายเรื่อง
บ่ตัวนั้นเออ
จะรวมบ่เอาบ่
ตัวนี้มันจะใกล้กว่า
ฮะ
จะดับมันตัวนั้นไม่ช่วยนะ
กองหาตุ้ย
ยังเลือกอยู่นะยังพากันเลือกอยู่มีก็
มา
บ่ได้
หิวนม
มันบ่ลมตัวฮะ
ไม่ช่วยบ่ได้มันน้อย
ไปเข้าวงแล้วปะ
บ่ลมท้าย
บ่หนา
กูเฮานุ่งเลย
ไปเออนุ่งคักโบย
เอาเบิ้งจะโตหานี่ก่อนหัวก็โตเฮานี่บ่
เบิ่งเฮาสินุ่งลงเบิ่งคันนั้นเฮาก็สิเอา
ง่าย
อืมเอาแล้วนะ
โป่งเอาไปเสีย
โอ้
ว้าว
พอดี
เสียหิวนม
หิวนม นุ่งแล้วแหละนุ่งเย็นอยู่เฮือน
เออ
อ่ะ
วันเราจะเป็นวัยรุ่น
โอ้ยวัยรุ่นเถียงเข่าอะไรยังจะได้นุ่งเนี่ยเฮ้อคือได้ยายด่วน เออปิ้นมาดูพี่
นี่
มันบ่ลมท้ายดอกเจ้าหัน
คืออะไร
มันบ่ลมท้าย
บ่อยากขับ
แพ้กับบ่มา
เมื่อเอาแพ้ไหม
เออ
พอดีได้เฮ้ยน่ะ
อืมนุ่งรถ
แล้วมันคาชื่ออะไรชื่อมัน
อืม
เองนี่มันขี้ร้าย
เบิ่งฮะเบิ่งหาตัวนั้นเอง
เก ย
นุ่งเบิ่ง
ยังบ่มีข้อตกลงนำกันเนาะยังจะเปลี่ยนกันอยู่
อืม
เอามาสิ สิมือมันนี่บ่ได้มา
อ่ะพักก่อน
เออพักไว้ก่อนเนาะ
เออ
เอา
เฮาสิส่งพ่อกับแม่ได้ป่ะนี่เพราะว่าสุเพิ่นกะ
ว่าดีๆได้
ฮะ
ว่าดีๆนั่งรู้ฮดตีนพ่อมด
เออฮู้จักฮดนะได้หานั้นปะ
พระผู้ที่หนึ่ง
ไม่เสียดอกไม้
นี่เลยนะนะ
หืม
ไปเสียดอกไม้
นี่นะนี่ต่อไปเนี่ยนะ
เอาอันนี้ก็ได้นี่เอาอันนี้ก็ได้นี่นะ
เออดอกไม้นั่นแหละ
เออนั่นแหละจับจิตจับจิตบุญมัน
อืม เนาะ
เจ้าก็อันนั้นมาแม่
มันอยู่
แบนมาแล้วแบมือค่ะ
โคตรนี่อย่าโคตรเบิ้ลนี่เลยเฮาเนาะ
ลุงเวนฮะ
ฮะ
มันอยู่อันนั้นจำนั่น
อืมเอามา แบมือนี่ขอเงินแล้วขอน้ำ
เออ
เงินแหละ
ขอบุญขอคุณน้ำแม่
เออขอบคุณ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 น้ำพ่อน้ำแม่แหละ
เออ
ปีใหม่ปีเมื่อแล้วก็ขอให้สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรง
ไม่ใช่เบ้าทั่วนี่ชู ไปกับบุลืมพ่อลืมแม่
มาแล้วจะไป
แห้ง
เต้าคือกันนะอยู่ดี
แล้ว
ไปทางไหนว่าพ่อมา
มีแฮง
บ่ให้
หาเงิน
ได้เบา
ลืมได้
หาคำ
ทวนบอก
ทั้งหน้าทั้งหลังก็ดี
เดินแรงเดิน
เอา สิไปลิ้นวังเวียงเหรอนี่ค่ะ
บ่แม่นไปอยู่คำม่วนในสิลืม
ไปไหน
เดินทางปลอดภัยเด้อคุณแม่เพิ่นก็สิไปเนาะ
คำเกิดบ่ได้ได้ นางเม็ดเด้ย
จะไปบ่
อยู่เพื่อน
ไป
เฝ้าเฮือนโอ้เขามีให้จะ
เป่าเพื่อน
เงิน
บ่แม่น
ไปยัก
บ่หลาย
ไปอยู่
ค่ะ
เนาะ
คำม่วนในสิลืมคำเกิดเด้อ
ข่าวเฝ้าเฮือน เอา
เอออยู่ดีมี
เฮ็ดอะไรนี่ฮะ
เอาทำนั่นแหละไปสิเออสิ
แฮง ให้ร่ำให้รวยหดตีนล่างตีนให้เออ
สิเสร็จแล้วก็แล้วแล้วเม็ดไป ไปถอกใจเออ
แล้วก็เอานั่นซิดใส่หัวเพื่อนบาทนี่ฮะ
ขอบคุณขอบคุณแหละ
อืม
กูบ่สิไปชี้จะหัว
ซิดใส่เบิดบอสซิดใส่กระโตเบิดโลด เออ
นะแบบนี้
แห้งหาเงินหาคำ
อย่าหดได้
ไล่ มันเดียวกันเอานมมันมาบ่มันให้เอา
บ่เลย
ให้ละ
นมมันมาเนี่ยเอานม
เอา
ให้รับไม่รวยไม่น่า
บ่มันเบิดแล้ว
พักกลุ่มชุ่มเย็น
ไม่ใน
ให้ประนวลอุ้มแน่ฮะ
มันยืนมันยืนพักกลุ่มชุ่มเย็นปีใหม่
ไปหารัน
เออมาร้านมาสด
เออหดส่ง
เออ ให้พักกลุ่มชุ่มเย็น
หลานผู้ได้
เออ
หายโศก
ปักกุมชุมเย็น
แนวใดบ่ดับบ่ดีไปน้ำปีเก่ากูเด้อ
หายถูกหายโศกหายโรคหายภัย ไปนำปีเก่าปีใหม่นี่มีแต่ความสุข
ให้มีแต่แนวใหม่ๆเข้ามาบาดนี้หาเงินหาคำก็ดี
อันตรายภัยถูกบ่มีมาใกล้เอา มันยืนมันยืน
ไป ฮดเบิด
อืม
มันยืนมันยืนมันยืนมัน
ผู้เฒ่าผู้แก่นะ
อืม
ยืน ชุ่มเย็น
อีโห ว้าวลูกเคยฮดไม่เท่า
มัน
ระวังถึกตาลาน
เยอะนั่นแล้ว
พักกลุ่มชุ่มเย็น
เออ
หด
หายถูกหายโศกหายโรคหายภัยเอา
หายพญาโล
เย็นเย็นเย็นหายปัญญาโลกา
อืม
บุญมั่นขวัญยืนเอานอนรับไปได้เงินหมื่นนอนตื่นเงินแสน
เออเจ้าก็ให้อยู่ดีมี
ก็
ผันถึงเลขเด้อ
แฮงเด้อ
แม่นแล้วเป็นหมอพร
อ้าว
เอื้อกโลดถูกมันเบิดเลย
โชคดีโชคดีมันยืนพัก
กินบ่อิ่มแล้วฮะ
ลานจำเอาลูกไว้
กลุ่มชุ่มเย็น
อิ่มเลยบ่อิ่มเลย
จำเอาลูกไว้
ความเจ็บบ่ได้ความไข่บ่มีแล้วบาดนี้
มันเอื้อมไหม
อืม
ลูกสาวเพิ่นผูกแขนเองนะห้าร้อยจ่ายนำกันนะไป
พักกลุ่มชุ่มเย็นแล้วบาดนี้
โยนมานี่
เหี่ยงเอาน้ำเองยานบ่ได้
โอ้
<laughs>
ของใบเดียวเนาะ
ไปเดียว
แม่นความลาว
ใบเดียวกับสองคนก็ค่อยเอาผู้ละครึ่งแล้วอ่ะ
<laughs> กี่เครื่องละ
เอามาได้บ่รอเงิน
บ่หวานติงนงติงนงติงนง
เบิ่งดูวันนี้เสื้อไหมค่ะแต่ละคนเราได้สีได้
หวาน
มาลูกมามา
นี่แม่เท่าได้สีนี้ร้านอุ้มเอาลูก
เออ
ไอ้เย้
เออ
ของเรา
ลูกหลาน
ของเราหุงกว่าห่มู
นี
เด้
แม่เท่าได้สีม่วง
เฮ็ดให้เพิ่น แม่นเลยนี่เด้
สีสีหุงกว่า
เออ
คนสวยนี่
หมู
แม่เท่าด่วนเอาตัวนี้
เด้ เออ
เสื้อเพิ่นกับฟาดบ้าไว้ก่อนเนาะ
เออ
<laughs> ยายดำด้วยซะโอ้
เออ
<laughs> เพิ่นเพิ่นจ้อยนะเพิ่นบ่คักคนใดเพิ่นอะไร
เอาสีลอยเลย
เออ
เด้นุ่งเบิดเลยเด้โอ้น่ะก็ของปนวลกับพอดีได้ถึง
สีอย่างลอยเขา ยายนวลเราก็ถือสีเรา
เออยายนวลกับสีแดงโอ้
ทีได้ของจำนวนฮะเออ งามของมัน
แต่ละคน
ผมผม
<laughs> เอามานั่งเรียนกันด้วยบัดนี้
เอ้า
นั่งเรียนกันเด้นุ่งเสื้อไหมเด้
ก็เลี้ยนได้ทำนะ
โอ้เสื้อไม่ถ่ายรูปแบบนี้
เออมา โอ้ยชินก็จะแกะกะแกะเลย
เออ
<laughs> ยายด่วนชอบใช่นะไหม
เออซบใส่คนเด้อ
เออชอบใช่
มันหัก
รู้ว่าอยู่ถงในบอกไปเบิ่งเนาะ
เทียมันน่ะเชื่อทางในมันเลื่อน
จะว่าเขาฮุบมาเบิด
ลื่นคอ ของพวก เฮ้อ
คอแล้วของคอตก
อืมบ่เว้าตัว
อืม
เชื่อในคุณแล้วลื่น
นี้ฮะ
อืม หัวขวัญกัน เออ ยายนวลเพิ่นนั่นขาเพิ่นฮักเนาะเฮาก็เลยอันนั้นบ่ให้เพิ่นย้ายกระดอกอ้าว
เออ เออ
ไปเอาอยู่กับเพิ่น
โอเคได้เลย
เออ
เด้อ
ได้เลย
เออ
ใช่หลายรอบหลาย
แม่ยิ้มงามๆแบบนี้
โอ้กูคำกูยิ้มแล้วยิ้มได้นี่ละ
เออ
กูไปแต่งคือ บอกให้ยิ้มยิ้ม
อันเดย
เออ
เออ
ลุงเว้นยิ้มนะแม่
ยิ้มไปหัวบอกไปแล้วเลย
เออ อยู่แล้วเลย
อืม
โอ้อยากคือหนุ่มๆเนาะ
เออนุ่มได้เรา
ผมดงผมดำ
เราอบได้ซะ สีสันเราก็เปลี่ยนได้ลุงแว่นเดียวนี้
เออ
เดี๋ยว
ค่ะเราถึกเลขดูนี่
ได้
เดี๋ยวเลขรู้แล้วลอง
โอเคนะทุกคนเราสิขอ
มาคือเจอ
อันนั้นมะม่วง
อนุญาตพักคลิป
น้อย
บาทนี้
ไว้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ
ไล่มะม่วง